สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนเพื่อนๆ เปลี่ยนซิปกระเป๋ากางเกงวอร์มตัวนี้นะคะ เป็นงานที่เพื่อนเรียกร้องมากพอสมควรนะคะ เพิ่งมีงานมานะคะ เริ่มแรกเราต้องเลาะผ้ากระเป๋าตัวนี้ออกมานะคะ การเลาะนะคะก็เราก็ใช้มีดคัตเตอร์นะคะเลาะ งานพวกเป็นผ้ายืดหรือผ้าพวกนี้ต้องระวังนิดนึงนะคะ การเลาะต้องระวังนะคะ ไม่งั้นมันจะ ขาดง่ายนะคะ ผ้าจะขาดได้ง่าย เพราะว่าเราใช้มีดนะคะ ต้องเลาะตัวกระเป๋าให้ออกมาเลยนะคะ ขอบอกเลยนะคะว่าการเปลี่ยนซิปแบบนี้เป็นงานที่ ค่อนข้างยากนะคะ ถ้าเกิดว่าเราวางตำแหน่งไม่ได้ รูปงานที่ออกมาก็จะใช้ไม่ได้นะคะ ก็จะไม่สวย ตัวซิปนี้เราออกมาเลยนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ เวลาที่เราเลาะออกมาแล้วอะ ตัวกระเป๋ามันจะหลุดออกมาเป็นชิ้นๆเลยนะคะ ราคางานนะคะ ราคางานเริ่มต้นได้ตั้งแต่ 40 50 60 70 หรือ 80 บาทได้เลยนะคะ พอเราเลาะออกมาเสร็จนะคะ เราก็ กลับข้างในออกมาในลักษณะนี้นะคะ เราต้องวาง ใช้ชอล์กขีดนะคะ ตำแหน่งที่เราจะวางตำแหน่งซิปนะคะ อันนี้คืองานมันหลุดออกมาเป็นชิ้นๆแล้วนะคะ เราต้อง มือเบาๆนิดหนึ่งนะ สังเกตการวางของเรานะคะ ใช้ซิปวางใส่ ในลักษณะนี้นะคะ เราต้องให้หัวซิปมันต่ำกว่ารอยชอล์กของเรานิดนึงนะคะ รูดซิปลง ถ้าเรามีตีนผีที่ร่องเล็กๆก็ใช้ ตีนผีร่องเล็กมันจะทำง่ายกว่านะคะ ถ้าตีนผีร่องใหญ่มันจะทำให้เรา บังคับซิปยากนะคะ เย็บซิปลงมา เอาแค่ให้มันติดนะคะเย็บนิดๆนะคะเอาแค่ให้มันติด ในลักษณะนี้นะคะ เห็นไหมคะว่าหัวซิปต่ำกว่ารอยชอล์กของเรานะคะ แล้วก็เย็บอีกข้างหนึ่ง เราต้องวางตำแหน่งดีๆนะคะไม่งั้นมันจะไม่เท่ากันนะคะ นี่นะคะแล้วก็วางในลักษณะนี้นะคะ สังเกตการวางรอยเดิมนะคะเราจะจำรอยเดิม แล้วก็เย็บแค่ให้มันติดซิปนะคะตัวซิปอย่าเย็บเยอะนะคะไม่งั้นมันจะ ไปกันไม่ได้นะคะมันจะไม่ได้บล็อกของมัน ซิปเนี่ยเย็บริมๆนี่นะคะ แล้วก็รูดซิปขึ้นเพื่อดูความเรียบร้อยนะคะ จากนั้นเราก็จะมายึดตรงนี้ไว้นิดหน่อยนะคะ นี่นะคะ ตัดหัวนะคะเขาเรียกว่าตัดมุมกระเป๋าก้นกระเป๋านะคะ ยึดไว้นะคะ จะสวยไม่สวยก็อยู่ตรงที่เราตัดนี่แหละนะคะ ว่าถ้ามันเป็นมุมมันก็จะสวยนะคะ จัดระเบียบอีกทางหนึ่งให้ดีนะคะรูดหัวซิปลง แล้วก็จัดระเบียบเขานิดนึงนะคะ ประมาณนี้นะคะ จับหัวซิปให้เท่ากันนะคะถ้ามันสูงต่ำมันจะทำให้ซิปเราเป๋ได้นะคะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้นะคะแล้วก็ เราก็มาเช็คสภาพรอบปากนะคะเช็คว่ามันได้หรือยังนะคะถ้าโอเคแล้วนะคะ เราก็จะไป ทำการติดกระเป๋ากันนะคะ วางแบบนี้นะคะแล้วก็ใช้กระเป๋าที่เราเลาะออกวางใส่ เราเอาฝั่งซิปขึ้นนะคะ วางตำแหน่งให้เหมาะสมนะคะแล้วก็เย็บเยืดเลย ไม่จำเป็นต้องเย็บให้เป็นเส้นเดียวกันก็ได้นะคะแค่ให้มันติด แล้วก็มาด้านนี้นะคะ ส่วนมากเราจะสังเกตรอยเดิมเขานะคะเนี่ยมันจะมีรอยเดิมของเขาอยู่ แล้วก็ทำการยึดฝั่งนี้นะคะ แล้วก็ยึดตรงนี้อีกรอบหนึ่งนะคะ ปัด ถุงกระเป๋าให้ถูกทางแล้วก็ยึด ล็อกตรงนี้อีกรอบหนึ่งนะคะ รูดหัวซิปลงนะคะแล้วก็ยึด ขอย้ำอีกทีหนึ่งนะคะว่า งานตัวนี้เป็นงานที่ค่อนข้างยากนะคะ ถ้าเกิดว่ามือใหม่นี่คือ ยากพอสมควรนะคะเราบอกไว้เลย เพราะว่าเราจะไอ้นี่ วางตำแหน่งยากนะคะ แล้วก็ทำการโค้งเก็บความเรียบร้อยของงานนะคะเหมือนที่ตอนที่เรายังไม่เลาะเขา การเจาะกระเป๋าเนี่ยว่ายากแล้วนะคะการเลาะแล้วก็เจาะใหม่ยากกว่านะคะ นี่นะคะก็เสร็จออกมาแล้วหน้าตาจะออกมาประมาณนี้นะคะให้ดูใกล้ๆนิดนึงนะคะเนี่ย สังเกตดูช่องนะคะมันจะได้เหลี่ยมได้มุมของเขานะคะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราให้ดู ไอตัวที่เราว่าเย็บซิปเล็กๆนะคะ เราต้องรูดซิปดูด้วยว่านะคะว่าข้างในมันโอเคไหม นี่นะคะ ล้วงกระเป๋าดูความเรียบร้อยนะคะ อันนี้ด้านไหน ตอนที่เราวาง ซิปเนี่ยนะคะเราจะต้องเย็บเล็กๆเล็กๆยังไงนะคะเหมือนที่เราว่า มันถึงจะออกมาแบบนี้นะคะเนี่ย เราจะต้องกินเล็กๆนะคะริมๆเลยนะคะทั้งสองฝั่ง มันถึงจะออกมาเป็นปากกระเป๋าประมาณนี้นะคะความกว้างมันถึงจะได้กันนะคะ โอเคนะคะชอบวิดีโอก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามช่อง YouTube ของเราด้วยนะคะ โอเคนะคะขอบคุณค่ะ